สวัสดีค่ะ มุกนะคะ วันนี้มุกจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับจอ OLED จากแบรนด์ LG รุ่น สองเจ็ด จี เอ็กซ์ เจ็ดเก้าศูนย์ เอ บี จอ OLED ที่มีความเร็วเฮิร์ตซ์สูงที่สุดในตลาดตอนนี้ จะเร็วขนาดไหนและสเปคจะมีอะไรน่าสนใจอีกบ้างไปดูกันเลย สำหรับจอ LG รุ่นนี้ที่มุกจะมาแนะนำนะคะ คือจอ Gaming OLED ขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ความละเอียดแบบ คิว เอช ดี สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พิกเซล ที่มาพร้อมกับอัตรา refresh rate สูงถึง สี่ร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ให้ภาพที่นุ่มนวลเป็นพิเศษ และมีอัตราการตอบสนองหรือ Response Time จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม millisec ทำให้การเล่นเกมเนี่ยลื่นไหลไม่มีสะดุดเลยค่ะ ตัวจอมีการป้องกันแสงสะท้อนและการสะท้อนแสงต่ำทำให้ได้ทัศนวิสัยดีเยี่ยมแม้อยู่ภายใต้แสงที่สว่างมากค่ะ LG W OLED ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงที่ช่วยลดระดับแสงสีฟ้า ในขณะที่ยังรักษาสีที่สดใสและเหมือนจริงที่ได้รับการรับรองโดย ยู แอล สำหรับแพลตินัมแสงสีน้ำเงินต่ำ ช่วยให้สีของเกมที่สดใสเพื่อประสบการณ์การรับชมที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับจอรุ่นนี้นะคะเหมาะกับการเล่นเกมแบบ เอฟ พี เอส นะคะด้วยอัตรา refresh rate ที่สูงเนี่ยช่วยให้การเลื่อนเมาส์หรือว่าการแพนกล้องเนี่ยทำให้ภาพเนียนต่อเนื่องไม่มีเบลอ และเกมอย่าง Valorant หรือ Apex Legends เนี่ยก็สามารถเล่นได้อย่างลื่นไหลไม่มีสะดุดเลยค่ะสำหรับจอรุ่นนี้นะคะรองรับ NVIDIA G-Sync และ เอ เอ็ม ดี FreeSync Premium Pro ให้เพื่อนๆนะคะได้สัมผัสการเล่นเกมที่ลื่นไหลในเกมที่มีความละเอียดสูงและรวดเร็ว ช่วยลดการฉีกขาดและการกระตุกของหน้าจอได้อย่างมากเลยทีเดียวค่ะและนอกจากนั้นนะคะยังมีเทคโนโลยี Adaptive Sync ที่ได้รับการรับรองจาก VESA ทำให้การเล่นเกมด้วยอัตรา refresh rate ที่สูงขึ้นและความหน่วงต่ำอย่างเห็นได้ชัดทำให้เพื่อนๆนะคะเพลิดเพลินไปกับภาพการเล่นเกมที่ราบรื่นยิ่งขึ้นนะคะและการเล่นวิดีโอที่ลื่นไหลไม่มีกระตุกค่ะสำหรับการใช้งานดูหนังหรือการใช้งานทั่วไปนะคะอย่างเช่นกราฟิกตัดต่อต่างๆก็สามารถใช้งานได้ดีเพราะให้ค่าสีที่ตรงถึงขอบเขตสี ดี ซี ไอ เก้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และมาพร้อม Display เอช ดี อาร์ ทู Black สี่ร้อย ทำให้ได้สีดำที่ลึกสม่ำเสมอสวยคมชัดมากๆเลยค่ะมาค่ะเรามาดูการออกแบบดีไซน์ของตัวจอกันนะคะสำหรับดีไซน์ของจอตัวเครื่องนะคะจะเป็นสีดำดุดันตามสไตล์ UltraGear ตัวขอบจอบางทำให้มีพื้นที่การใช้งานได้อย่างเต็มจอสำหรับตัวฐานวางนะคะมีความแข็งแรงมากๆเลยค่ะดีไซน์ด้านหลังนะคะมีไฟ อาร์ จี บี เพื่อเพิ่มความเท่และความสวยงามมาให้ด้วยค่ะ ปรับลงสุดค่ะ ปรับขึ้นสุดค่ะ ก้มจอลงสุดค่ะ หงายจอขึ้นสุดค่ะ ปรับจอไปทางด้านซ้ายสุดค่ะ ปรับจอไปทางด้านขวาสุดค่ะและนอกจากนี้นะคะตัวจอยังสามารถปรับเป็นมุมตรงได้ค่ะ แบบนี้เลยสำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อนะคะ มี เอช ดี เอ็ม ไอ ให้ สอง ช่อง Display Port สองจุดหนึ่ง หนึ่ง ช่อง ช่อง ยู เอส บี B สามจุดศูนย์ หนึ่ง ช่อง ช่อง ยู เอส บี A สามจุดศูนย์ สอง ช่อง และสำหรับรูแจ็ค สามจุดห้า สำหรับเสียบหูฟังนะคะ จะอยู่ตรงด้านล่างจอค่ะ LG UltraGear สองเจ็ด จี เอ็กซ์ เจ็ดเก้าศูนย์ เอ บี คือจอเกมมิ่งระดับ High-End ที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความรวดเร็ว และภาพที่คมชัดในระดับโปร ด้วยเทคโนโลยี OLED และอัตรา refresh rate สูงถึง สี่ร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ ทำให้เหมาะมากๆสำหรับสาย e-sport และเกมแนว เอฟ พี เอส สำหรับราคาเปิดตัวนะคะอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท การรับประกันนานถึง สาม ปีเต็มเลยค่ะ และถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าไอทีชั้นนำทั่วประเทศ และอย่าลืมนะคะ สังเกตสติกเกอร์ Ascenti จะได้อุ่นใจตลอดการใช้งาน ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก Ascenti ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย